สวัสดีครับเพื่อนๆวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำสามรูปแบบพื้นฐานในการต่อสายใช้งานสวิตช์แสงแดดแบบสามสายให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ สวิตช์แสงแดดนะครับจะเป็นสวิตช์ไฟฟ้าอัตโนมัติที่จะทำงานตามปริมาณของแสงแดดครับถ้าแสงแดดมากนะครับสวิตช์จะเปิดวงจรหลอดไฟจึงดับครับแต่ถ้าแสงแดดน้อยนะครับสวิตช์ไฟก็จะต่อวงจรหลอดไฟจึงสว่างครับ โดยสวิตช์แสงในรุ่นนี้นะครับสายสีดำนั้นก็คือสายลายทางด้านไฟเข้าสายสีแดงนะครับคือสายลายทางด้านไฟออกและสายสีขาวนะครับก็คือสาย neutral ของสวิตช์แสงครับ การต่อสายใช้งานสวิตช์แสงแดดแบบพื้นฐานนะครับเราก็จะต่อสายลายมาต่อกับสายลายทางด้านไฟเข้าของสวิตช์แสงในสายเส้นสีดำครับ และต่อสายลายทางด้านไฟออกของสวิตช์แสงในสายเส้นสีแดงนะครับไปต่อกับสายลายที่ไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับ และเดินสาย neutral นะครับไปต่อกับขั้ว N ของโคมไฟ ส่วนสาย neutral ของสวิตช์แสงในสายเส้นสีขาวนะครับเราก็จะต่อสายเข้ากับสาย neutral เส้นนี้ด้วยครับ และถ้าเพื่อนๆมีโคมไฟมากกว่าหนึ่งโคมนะครับเราก็จะต่อสายลายและสาย neutral แยกไปเข้าขั้ว L และขั้ว N ของโคมไฟดังรูปตัวอย่างนี้ครับ เรามาลองไล่สายวงจรกันอีกสักครั้งนะครับสายลายนะครับมาต่อกับสายลายทางด้านไฟเข้าของสวิตช์แสงในสายเส้นสีดำครับ สายลายด้านไฟออกของสวิตช์แสงในสายเส้นสีแดงนะครับไปต่อกับสายลายที่ไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับ และสาย neutral ของสวิตช์แสงในสายเส้นสีขาวนะครับไปต่อกับสาย neutral ของวงจรครับ เมื่อจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับไฟก็จะมารอที่สวิตช์แสงครับ ในขณะที่แสงแดดมากนะครับสวิตช์แสงจะตัดวงจรหลอดไฟจะไม่สว่างครับ และเมื่อแสงแดดน้อยนะครับสวิตช์แสงจะต่อวงจรหลอดไฟจึงสว่างครับ ในกรณีที่เพื่อนๆจะต่อสวิตช์แสงเพิ่มนะครับจากวงจรแสงสว่างเดิมเราจะทำการแก้ไขครับโดยจะเพิ่มสวิตช์แสงระหว่างสายที่ออกจากสวิตช์ไปโคมไฟครับ โดยจะต่อสายลายเส้นที่ออกจากสวิตช์นะครับมาเข้ากับสายลายด้านไฟเข้าของสวิตช์แสงในสายเส้นสีดำ และต่อสายลายออกจากสวิตช์แสงในสายเส้นสีแดงนะครับไปต่อกับสายลายที่ไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับ และต่อสาย neutral ของสวิตช์แสงในสายเส้นสีขาวนะครับเข้ากับสาย neutral ของวงจรดังรูปตัวอย่างนี้ครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรโดยการเปิดสวิตช์ไฟนะครับไฟก็จะมารอที่สวิตช์แสงครับ ในขณะที่มีแสงแดดมากนะครับสวิตช์แสงจะตัดวงจรหลอดไฟก็จะไม่สว่างนะครับแต่เมื่อแสงแดดน้อยนะครับสวิตช์แสงก็จะต่อวงจรหลอดไฟจึงสว่างครับ ซึ่งข้อดีของการที่มีสวิตช์นะครับเพื่อนๆสามารถปิดไฟได้ในเวลากลางคืนหากไม่ต้องการที่จะเปิดไฟจนถึงตอนเช้าครับ แต่ข้อเสียนะครับก็คือถ้าหากเพื่อนๆปิดสวิตช์ทิ้งไว้เวลากลางคืนนะครับสวิตช์แสงก็จะไม่ได้ทำงานหลอดไฟก็จะไม่ได้สว่างครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการเปิดและปิดไฟได้เองทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนเราจะแก้ไขวงจรนะครับโดยจะเพิ่มสวิตช์สามทางเข้ามาในวงจรนี้ครับ โดยเราจะต่อสายลายนะครับเข้าที่ขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทาง และต่อสายลายออกจากขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางนะครับไปเข้ากับสวิตช์ทางเดียวครับ ต่อไปนะครับก็จะต่อสายลายออกจากขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางไปต่อกับสายลายทางด้านไฟเข้าของสวิตช์แสงในสายเส้นสีดำครับ และต่อสายลายด้านไฟออกของสวิตช์แสงในสายเส้นสีแดงนะครับไปต่อเข้ากับสายลายเส้นที่ออกจากสวิตช์ทางเดียวสายเส้นที่ไปขั้ว L ของโคมไฟครับ และต่อสาย neutral ของสวิตช์แสงนะครับในสายเส้นสีขาวเข้ากับสาย neutral ของวงจรดังรูปตัวอย่างนี้ครับ โดยวงจรนี้นะครับเราจะใช้สวิตช์สามทางเป็นตัวเลือกนะครับว่าจะให้สวิตช์แสงทำงานหรือจะเปิดและปิดไฟเองผ่านสวิตช์ทางเดียวครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับหากกดสวิตช์ทางเดียวแล้วไฟไม่ติดแสดงว่าตอนนี้นะครับไฟจะมารอที่สวิตช์แสงครับ เมื่อแสงแดดน้อยนะครับ สวิตช์แสงก็จะต่อวงจร หลอดไฟจึงสว่างครับ และเมื่อแสงแดดมากนะครับ สวิตช์แสงจะตัดวงจร หลอดไฟก็จะดับครับ ซึ่งข้อดีของการต่อสายแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถปิดไฟได้ในเวลากลางคืน ไม่ต้องเปิดไฟจนถึงตอนเช้าครับ และยังสามารถเปิดและปิดไฟได้เองทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนครับ และเมื่อเพื่อนๆต้องการให้สวิตช์แสงทำงานนะครับ ก็เพียงแค่กดสวิตช์สามทางหนึ่งครั้ง สวิตช์แสงก็จะทำงานตามปกติ ตามปริมาณของแสงแดดครับ เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ สวิตช์แสงที่ขายตามท้องตลาดโดยทั่วไป ก็จะมีแบบ สอง สาย สาม สาย และ สี่ สายครับ และสีของสายไฟของสวิตช์แสงแต่ละแบรนด์นะครับ ก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะใช้งานนะครับ จึงต้องศึกษาคู่มือการติดตั้งก่อนทุกครั้งครับ สวิตช์แสงแต่ละแบรนด์นะครับ ก็จะทนกระแสไฟฟ้าที่แตกต่างกันครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆจะเลือกซื้อสวิตช์แสงไปใช้งานนะครับ ควรเลือกให้ค่าแอมป์ของสวิตช์แสงนั้นมากกว่าค่าแอมป์รวมของหลอดไฟ ที่เพื่อนๆจะต่อออกมาใช้งานครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสวิตช์แสงแบบสามสายนะครับ ผมจะวางรายละเอียดช่องทางการสั่งสินค้าออนไลน์ ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง โปรเวิร์ค นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้โหลด sensor สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้วิดีโอคลิปนี้ครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Alle, alle, alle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 .